คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม บำรุงหนวดเคราผมจรให้ดกดำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ สายที่สามของเราอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่ออัศนี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อสบายดีนะคะ
สบายดีครับ
วันนี้เรื่องที่คุณพ่อนำมาเล่าให้กับพวกเราฟัง กับเรื่องที่มีชื่อว่ากาจับปากโลง เพลงตายโหง ดนตรีผี เรื่องนี้เป็นยังไงคะคุณพ่อเล่าได้เลยค่ะ
เอ่อไม่ไม่รู้น้องเขาเล่าเรื่องคร่าวๆให้คุณออมฟังหรือยัง
ยังค่ะ
อืมมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแต่เราผมไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่ามันมันมันค่อนข้างขึ้นไปสูงหน่อย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วตอนนี้ตอนแรกผมไม่รู้เพื่อนผมผมตอนนั้นประมาณช่วงปีสี่หนึ่งถึงปีห้าศูนย์เนี่ยเก้าปีเนี่ยคือช่วงนั้นผมกำลังกำลัง passion มากคือคลั่งไคล้คือบาร์เลยล่ะก็คือเลี้ยงสุนัขเยอะ
ค่ะ
แล้วเอาสุนัขนอกอะไรเข้ามาแล้วผมเนี่ยเป็นคนอะไรเป็นคนที่สุดๆคุณออม
ค่ะ
คือถ้าเล่นอะไรเล่นไม่ดีผมไม่เล่น
อืม
คือทำให้สุดใครจะว่าไงก็ช่างคือทำให้สุด
ค่ะ
ก็เลี้ยงก็เลี้ยงอย่างดีอะไรก็อย่างดีจนทุกวันนี้สัตว์เลี้ยงที่บ้านก็เลี้ยงอย่างดี
ค่ะ
จนน้องสาวผมอ่ะเขาก็ไม่ค่อยคลั่งไคล้พวกนี้แต่เขายังว่าเลยรู้สึกโอ้โหแบบทำไมทุ่มเทแบบแบบแบบให้เกินเรียกอะไรนะเกินหรูหราเกินความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าถ้าถ้าเลี้ยงไม่ดีก็อย่าเลี้ยงแล้วผมแค่เป็นคนอะไรสุดๆไง
อืม ค่ะ
คือแพงเท่าไหร่ก็สู้
อืม
ถ้าชอบนะเท่าไหร่ก็สู้แต่ผมจะเป็นคนถ้าเข้าใจอ่ะเขาจะนึกว่าผมเป็นคนจุกคือต้องเป๊ะอ่ะถ้าผมจะซื้อของอย่างเงี้ยแล้วคุณแพงใช่ไหมคุณต้องเป๊ะนะ
ค่ะ อืม
คุณอย่ามีข้อนั้นข้อนี้ที่ผมชอบถ้าผมไม่ชอบปั๊บผมจะไม่ซื้อทันทีให้เปล่าผมก็ไม่เอาแต่ถ้าผมชอบเท่าไหร่บอกมาคือผมผมจะเป็นคนอย่างนั้นเนาะก็ตอนนั้นก็คือประมาณปีสี่สี่จะไม่ผิดแล้วผมมารู้จักเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงก็เป็นเป็นรุ่นน้องนั่นแหละเขาก็จะประมาณเนี้ยแล้วก็เขาทำฟาร์มสุนัขทีนี้สมัยก่อนเนี้ยมันไม่ได้โซเชียลมันได้ไม่ไม่มีอย่างนี้เนาะสี่สี่สี่ห้ามันแค่เป็นมือถือ
ค่ะ ค่ะ
และเสร็จแล้ว magazine เนี่ยมันยังเขาเรียกยังเป็นที่นิยมอยู่
อืม
เขาก็จะมี magazine สัตว์เลี้ยงลงลงว่ามีมีสุนัขพันธุ์หนึ่งซึ่งหายากเพราะผมเคยเห็นในเมืองไทยในสองหนแล้วหนหนหนครั้งที่สามนี่คือคือตอนที่เขาลงผมไม่อยากจะรู้ว่าแท้ไหมพันธุ์นี้ตอนนั้นเขาบอก
ค่ะ
Irish Setter แล้วบอกอุ้ยพันธุ์นี้ผมหามานานมากเพราะว่าผมเคยเห็นของคุณหมอแถวฝั่งธนแล้วก็หายไปเลย
อืม
เพราะไม่ได้ breed ต่อไม่ได้ผสมต่อเพราะมันเป็นตัวผู้เสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นสีที่แดงมากน้องออมแดงเหมือนมะฮอกกานี
ค่ะ
แล้วมันจะมีเวอร์ชั่นเดียวทุกตัวจะเหมือนกันอย่างนี้หมดไอ้ไอ้โครงสร้างจะสวยหรือไม่สวยยังไงไม่รู้อันนี้เดี๋ยวเล่ายืดหน่อยเพราะว่าเอ่อเพื่อนผมคนนี้เขาก็ชอบสไตล์อะไรที่แปลกๆเพราะผมรู้ว่าเขาทำฟาร์มเนี่ยอะไรที่แปลกอะไรที่
อืม ค่ะ
exotic อะไรที่ rare item มันจะได้ราคา
อืม
น้องออมนึกออกใช่ไหมอะไรที่เขาไม่มีอ่ะถ้าเรามีอ่ะมันจะได้ราคาเขาจะคิดอย่างนั้นไงขายน้อยแต่ขายได้เยอะอะไรอะไรประมาณนั้นแล้วก็เขาอยู่ซอยซอยเดียวกับผมสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดแต่ผมมาอยู่ต้นซอยคือซอยสี่แต่เขานี่ซอยสี่สิบหกมั้งสมัยนั้นอะผมจำไม่ค่อยได้แล้วก็สามีเขาอะชื่อคุณหนุ่ยเนี่ยเขาจะทำพวก
ค่ะ อืม ค่ะ
landscape ก็คือตกแต่งสวนอะไรต่ออะไรแต่ว่าจะ
ค่ะ
ต้องห้าแสนอัพนะฝั่งนั้นเขาไม่ทำคือสวนต้องค่อนข้างใหญ่ ก็ไม่ได้มีอะไรผมก็เลยโทรไปหาเขาที่บ้านเขาตอนนั้นนะบอกว่านี่มีพันเนี้ยสนใจไหม
อืม
เผอิญว่าเขามีสองตัวซื้อตัวเดียวเขาไม่ขาย แล้วเขาลงในในใน magazine ว่าชื่อคุณอนันต์แล้วเขาเป็นเจ้าของแล้วก็ให้เบอร์พอโทรไปแล้วเขาก็นัดดูเขาก็บอกว่าสุนัขไม่ได้อยู่กรุงเทพนะอยู่เขาใหญ่ เขาพูดอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าอยู่เขาใหญ่ว่าอย่างเงี้ยเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายนิติ ของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะแต่แล้วเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรเราเราก็ยังไม่รู้เสร็จแล้วปุ๊บผมก็นัดไปดูผมบอกว่าเออวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่างขึ้นมาดูได้เลยแล้วก็ เออเขาก็เรียกเงี้ยนะเดี๋ยวคุณชายอ่ะเขาอยู่เออภรรยาเขาก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มาดูได้เลยชอบก็เอาไปทีนี้ราคามันถูกใจหาย
ค่ะ
คุณออมซึ่งปกติพี่สมัยนั้นนะปีสี่สี่บอก ต้องมีสองสามหมื่นแน่เลยเพราะว่าดูแล้วทางแล้ว เจ้าของไฮโซอ่ะมีรีสอร์ทมีอะไรก็คงจะไม่ได้ขายราคาถูกแต่เขาบอกมาทีเขาบอกว่าตัวละสามพันเราก็ตกใจบอกโอ้คือสองตัวหกพัน
อืม ค่ะ
บอกรัฐทำไมมันถูกไม่รู้ลูกผสมหรือเปล่า
อืม
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่เห็นรูปร่างหน้าตาเนาะเราบอกเออลองเสี่ยงขับรถไปนะถ้าไม่ดีก็ยอมเสียค่าน้ำมันไปกลับแล้วก็จบ
ค่ะ
ก็ว่าอย่างนี้เนาะก็เตรียมบล็อกเตรียมอะไรไปใส่เสร็จแล้วเพื่อนคนผมคนนี้ผมจำได้เลยเขาใช้ซูซูกิคาริเบียนสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นตัวตัวหลังสั้นๆสมัยก่อน
ค่ะ
ไอ้ผมมารถคันใหญ่กว่าเขาเลยขับรถไปกัน ไปกันคู่ขึ้นไปเขาก็บอก location บอกอะไรขึ้นไปคือรีสอร์ทเขาเริ่มจะ เสร็จแล้วล่ะแล้วก็เริ่มแต่งมีสวนต้นไม้มีอะไรต่ออะไรแล้วก็ทำเป็นซุงผ่าซีกเลยคุณออม
อืม
คือคือคือผนังเนี่ยเป็นซุงต้นใหญ่ๆแล้วก็ผ่าครึ่งเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นแผ่นไม้แบบทั่วไปก็ทำหรูเลย แล้วก็เป็นสองชั้น ทีนี้ห้องโถงที่เข้าไปเนี่ยเราก็ไปนั่ง โอ้โหเขาเขาจัดแบบว่ามีของเก่ามีอะไรต่ออะไร ผมก็มองไปที่ผนังแล้วก็เป็นรูปบรรบรรบรรพบุรุษเขาว่าปู่เขาอะไรต่ออะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าผมมองลงมาปั๊บมันจะมียกเป็นไม้ขึ้นมาเป็นไม้เหมือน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 เป็นโต๊ะแต่ไม่ใช่โต๊ะมันยาวกว่า
ค่ะ
แล้วคลุมด้วยผ้าสีขาว คือคุมวัสดุชนิดหนึ่งด้วยผ้าสีขาวแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็บอกรอสักครู่นะแกจะเดินไปข้างหลังก็ก็เดี๋ยวค่อยเดินไปดูข้างหน้าเขาจะปล่อยสุนัขสองตัวให้เขาก็ไปไปเรียกเด็กข้างหลังมาปล่อยคนเลี้ยงมาปล่อย
ค่ะ
พอสุนัขไปข้างหน้าปุ๊บเขาก็ออกมาเรียกเราบอกว่าอืมไปด้วยกันไปดูข้างหน้าเลยอะไรเงี้ยจะวิ่งที่สนามให้ดูจะได้ดูขาแข้งว่าดีไหมชอบไหมคือชอบก็เอาไปไม่ชอบก็ไม่เอาไป คุณชายเขาไม่เขาเรียกอะไรนะเขาเขาไม่ซีเรียสตรงนั้นอะเพียงแต่ว่าเออคุณชายเขาอยากปล่อยเพราะว่ามันเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมจำได้มันเป็นตัวเมียทั้งคู่ตอนนั้นนะเขาบอกว่าถ้าอยู่เดี๋ยวไปผสมกับพ่อเขาอะไรเงี้ยมันไม่ดีคือเขามีเขามีหลายพันธุ์
อืม
มีหลาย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 อย่างโดยมีหลายพันธุ์มีก็เออสนใจแล้วก็ออกไปดูเพราะว่ามันจะมีสองตัวตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็คือสวยทั้งคู่ปรากฏที่เราเดินออกมาผมไม่ได้สังเกตว่ารัฐเขาเดินมากับ
ค่ะ
คนเดียว
อืม
สามีเขาที่ชื่อหนุ่ยไม่ได้ออกมา
ค่ะ
น้องออมนึกใช่ไหมคือเจ้าของบ้านคือไม่ใช่เจ้าของบ้านคุณอนันต์เนี่ยที่เป็นคนดูแลเนี่ยออกมากับผมพาออกมาดูข้างนอกเพราะบ้านเป็นบานประตูไม้ใหญ่มาก
ค่ะ อืม
เขาก็ปิดประตูแต่นี่ผมไม่ได้สังเกตผมไม่ได้ไปมองนับว่าเอ๊ะ คุณหนุ่ยนึกว่าคุณหนุ่ยเดินตามมา
ค่ะ
เพราะว่าเรากำลังดูดูพิจารณาอยู่อย่างนั้นนะเขาให้เด็กจับนู่นจับนี่ผมบอกไหนดูฟันซิสบกันดีไหมอะไรต่ออะไรผมละเอียดไงพอเสร็จปุ๊บ ผมได้ยินเสียงเป็นเพลงโบราณดังมา
อืม
ซึ่งวันนั้นอะปกติแล้วเนี่ย มันมันมันค่อนข้างอากาศค่อนข้างร้อนแล้วเพราะมันสายเพราะว่าอยู่ดีๆอ่ะคุณออมฟ้ามันมืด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 แล้วลมมาแรงมาก
อืม
นึกนึกนึกของบนเขาใหญ่นะเป็นรีสอร์ทเนี่ยลมแรงผมก็กลัวไงผมบอกเออเอาเอาสุนัขเก็บก่อนเดี๋ยวฝนตกอะไรอย่างเงี้ยปรากฏผมก็ไม่รู้แล้วเสียงเพลงมันโหยหวนซึ่งเราไม่เคยได้ยินเพลงอย่างนั้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพลงเหมือนแค่แค่เพลงปี่พาทย์มอญงานศพอย่างนั้นนะ
อืม
ตุ้ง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 ดังดังมากอ่ะผมนึกโอ้ยเจ้าของบ้านที่นี่ทำไมเขาเปิดเพลงนี้ให้เราฟัง
ค่ะ อืม
ไม่ออกใช่ไหมมันดังมาจากชั้นซึ่งเขาบอกว่าเออคุณชายอยู่ชั้นบน ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแต่คุณอนันต์น่ะเขาหันหลังฟุบเข้าบ้านเลย
ค่ะ
เขาไม่รอเราเลยนะเรายืนอยู่เราก็ตะลึงเอ๊ะเขาจะไปดูเหมือนรีบร้อนอย่างนั้นนะเหมือนเขาเขาไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งไปดูอะไรเงี้ย
อา ค่ะ อืม
แล้วเสร็จปุ๊บปรากฏสักครู่นึงไม่ถึงสามนาทีเขาเดินออกมาคู่กับคนชื่อหนุ่ยสามีเพื่อนผมคนเนี้ย เพื่อนเพื่อนผมไอ้ชื่อรัฐเนี่ยชื่อเล่นชื่อรัฐมีคนนี้ออกมาด้วยกัน
ค่ะ
เขาก็ทำหน้าทำตาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาแต่พอมาถึงข้างหน้าที่ผมยืนอยู่กับรัฐเขาก็ถามบอกว่า เมื่อกี้เนี่ย น้องผู้ชายคนนี้เข้าไปจับอะไรบนบน บนอะไรนะบนที่ผ้าคลุมหรือเปล่าหรือไปเปิดดูอะไรหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเขาเขียนป้ายอยู่แล้วว่าห้ามจับ
ค่ะ
ตัวใหญ่มากป้ายเบ้อเร่อเลย ตัวหนังสือกับฟุตนะ
อื้อฮือ
น้องออม
ใหญ่มาก
คือห้ามจับแล้วตัวตัวใหญ่มากเขาเขียนเลยว่าห้ามจับแล้วเขาวางทับบนผ้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นเหมือนแผ่นไม้หนักๆนะซึ่งคือถ้าจะจับก็คือต้องยกยกไม้ขึ้นแล้วก็ต้องเปิดผ้าถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกเออเขาไม่ได้เขาไม่ได้ไปจับอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนเขาขมวดคิ้วทำทำท่าเหมือนกับเชื่อ
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเขาดูเสร็จอะไรเสร็จตกลงก็จ่ายเงินนี้เขาไปหกพันก็แบ่งกันคนละตัวเขาก็เขาก็เอาไปตัวผมก็เอาไปตัวเสร็จปุ๊บตอนจะกลับเนี่ยผมก็เลยจะกลับผมก็ลาเขาอะไรเงี้ยนะพอดีเสียงเดินมาจากข้างบนเลยบันไดกึกกึกกึกลงมาบอกเจ้าของลงมา คุณชายเขาลงมา
ค่ะ
ลงมาเสร็จเอ้าจะกลับกันแล้วเหรออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะก็ผมให้ผมก็ให้นามบัตรกับกับกับคุณคุณอนันต์ไว้อะไรเงี้ยพอเขาเห็นนามบัตรปุ๊บผมก็เชิญบอกเดี๋ยวเชิญคุณอ่าเดี๋ยวเชิญคุณอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังอะไรต่ออะไรประวัติของที่นี่อะไรเงี้ยเห็นมองอยู่ชอบของเก่าบอกโอ้ที่บ้านเยอะเลยครับเพราะว่าคุณพ่อผมก็เล่นของเก่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าอะไรอะไรประมาณนั้นผมก็เลยบอกว่าเออรัดกลับไปก่อนก็ได้เพราะบ้านคนละที่กันเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถึงกรุงเทพแล้วดึกๆค่อยคุยกันอะไรต่ออะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าสุนัขเขาก็ฉีดวัคซีนครบหมดไม่มีปัญหา
ค่ะ
เขาก็เลยขอตัวกลับไปก่อน ก็นั่งคุยเขาก็เลี้ยงอาหารเลี้ยงของว่างตอนบ่ายก็คุยเขาบอกว่าผมสงสัยเมื่อกี้เนี้ยได้ยินเสียงผมว่าเอาเสียงเพลงไม่ได้มาจากห้องคุณชายข้างบนเหรอเขาบอกไม่ใช่เพลงเนี่ยมันจะดังต่อเมื่อคุณรู้หรือเปล่าว่าอะไรจะต้องมีคนมาเปิดดูหรือมาสัมผัสวัตถุชนิดหนึ่งที่อยู่ในผ้าคลุม
อืม อืม
เขาก็เลยเปิดให้ผมดูเลยคุณชายเจ้าของอะ
ค่ะ
น้องออมรู้ไหมมันเป็นอะไรที่ผ้าคลุมอยู่
คืออะไรคะ?
เปิงมาง
โอ้
แล้วเก่ามากแล้วหนังบนขอบลูกมันจะเล็กๆเนี่ยของเขาว่าดูเหมือนกับเล็กปกติแล้วหนังมันจะเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นบอกไม่ถูก
ค่ะ อืม
ผมไม่เห็นปุ๊บผมเหมือนมันขนมันลุกสู้ที่เขาบอกขนลุกยันท้ายทอยนี่เรื่องจริงผมเพิ่งนั่นแหละมีประสบครั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
มันบอกไม่ถูก แล้วบอกอ้าวแล้วถ้าคนไม่ตีมันจะดัง คุณชายก็เปิดฉากเล่าเลยบอกว่าเปิงมางอันนี้รู้ป่ะคืออาถรรพ์มากจริงๆอ่ะผมผมเขาพูดแทนตัวเอง ผมเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเพื่อนคุณเนี่ยคนที่เป็นผู้ชายอ่ะจะต้องเอามือไปสัมผัสที่ที่หน้ากองคือหนังมันพอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยคือคือเขาบอกได้เลยว่าเสียงดังครั้งนี้คือเสียงที่ครั้งที่หกเองนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เปิงมางอันนี้มามาเป็นสมบัติของตระกูลเขา
อืม
แล้วก็ตกทอดมาเรื่อยๆเขายังไม่อยากได้เลยที่มาอยู่ที่เขาใหญ่เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เขาไม่อยากให้ลูกหลานที่บ้านเขาอะเขามีมีบ้านอยู่ที่สามเสน
อืม
ที่ที่อยู่บ้านท่านปู่เขาบอกว่าเออเขาไม่อยากให้ลูกหลานหรือเด็กในในบริวารเขาอะไปจับหรือสัมผัสเขาไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่ง
ค่ะ อืม
เขาก็เริ่มเล่าเล่าเรื่องสยองให้ฟังเลยบอกเปิงมางอันเนี้ยเขาอะ เอ่อคุณปู่คนนี้เขาชอบเล่นของ
ค่ะ
เขาเป็นคนชอบเล่นของพวกเนี้ย
อืม
คือพูดง่ายๆเป็นเจ้านายองค์หนึ่งแต่ผมผมไม่บอกนะว่านามสกุลอะไร
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเขาชอบเล่นของพวกนี้แล้วก็เป็นลูกลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่า
ค่ะ
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทถ้าบอกงี้ก็จะรู้เป็นเจ้านายพอเสร็จปรากฏว่าคุณปู่ก็ชอบเรื่องอย่างนี้แล้วเขาคนจริงๆอ่ะเปิงมางอันนี้คนที่ทำขึ้นเป็นคนที่พูดไงอ่ะเขาเป็นเหมือนเล่นเล่นไสยศาสตร์อ่ะ
อืม ค่ะ
เล่นเล่นเล่นของเล่นอะไรพวกนี้อยู่แถวปทุม
อืม
แล้วเปิงมางที่คุณเห็นนะคุณรู้หรือเปล่าว่าหนังทำจากอะไรผมก็สั่นหน้าบอกผมไม่รู้หรอกทำจากหนังภรรยาของเจ้าของที่ทำเปิงมา
โอ้โฮ
ผมก็บอกโอ้โหรีบหันละหน้าไม่กล้ามองเลยบอก
เออ
อุ้ยทำไมอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาบอกเขารักเมียเขามากเขาไม่อยากให้เมียเขาไปไกลพอเมียตอนเสียคลอดลูกไม่ได้แล้วเสียด้วยคุณอ้อม
อื้อฮือ
ตายทั้งกลมเข้าไปอีกแล้วก็เอาหนังเนี่ยมาไม่รู้เขาทำวิธีอะไรผมว่ามันเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็กองมันทำไมใบมันดูย่อมแล้วผมบอกอะไรไอ้เสียงเพลงเมื่อกี้นี้คุณชายไม่ได้เปิดคัสไอ้เปิดอะไรเหรอเปิดซีดีหรืออะไรเหรอเขาบอกไม่ใช่แล้วเขาสงสัยเลยว่ารู้เพื่อนผู้ชายคุณน่ะได้มาสัมผัสหรือมาตีหนังหน้ากองมันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตีนะผมบอกตรงนี้เลยไม่มีใครอยู่อายุอยู่ได้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ต้องมีอันเป็นไปผมก็อุ้ยมันจะมันจะเฮี้ยนขนาดนั้นเลยในในใจคิดคิดอย่างนั้นนะพอเขาพูดอ่ะเขาบอกถ้าหากคนเนี้ยเป็นคนตีจริงหรือไปสัมผัสคนนี้คือคนที่หกแล้วห้าคนที่ผ่านมาเสียชีวิตหมดแล้วนะโอ้โห
อุ๊ย เออๆ โอ้โฮ
พอพูดพอพูดเนี้ยผมก็ตกใจบอกโอ้ยคุณชายพูดจริงๆอ่ะเอาก็ปู่เล่ามาให้พ่อท่านพ่อเอ่อท่านพ่อเขาก็เล่าเขาเขาพูดอย่างนี้เนาะเราก็บอกอุ้ยอย่างนั้นบอกจริงๆเพราะว่าตอนผมผมที่อยู่ที่บ้านที่สำเสนไงเพราะที่เนี้ยมันไม่มีใครแล้วก็เด็กเด็กเด็กดูแลจะมีต่างด้าวบ้างอะไรบ้างสวนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าเข้ามาในห้องนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่เผอิญว่าวันนี้ผมเห็นมีแขกคนไทยมาก็เลยมารับรองที่ห้องถ้าเพื่อนคุณไม่ได้ไปตีมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะดังขึ้นเพลงอันนี้มันเป็นเพลงโบราณมีตั้งแต่รัชกาลที่สี่แล้ว
ค่ะ
คุณเคยได้ยินไหมล่ะผมบอกผมไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่มีความรู้ด้านเพลงโบราณเขาบอกชื่อเพลงกาจับปากโลง
ค่ะ อืม
มันจะตีแต่เมื่อมีคนตายจะตาย
ค่ะ อ๋อ
เออแบบดวงคนที่ตีคือถึงฆาต
ค่ะ
ถึงจะได้ยินเพลงนี้ผมว่ายิ่งขนลุกใหญ่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะอะไรเงี้ยก็เลยทานในของว่างอะไรเสร็จก็เลยขอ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 ลาแกกลับ
อืม ค่ะ
ก็ขับรถลงมาพร้อมแกแกแกก็จะเข้ากรุงเทพปรากฏว่าผมมาขับนำหน้าแล้วแกรถแกตามหลัง
อืม
ปรากฏพอมาถึงตรงทางโค้งโอ้โหไปไม่ได้เลยคุณออม คนแน่นเอียดไปหมดเลยชาวบ้านมันมาอออะไรมันก็เต็มถนนเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยหลบไม่ค่อยแหวกแล้วพอเลยไปอีกนิดนึงกลายเป็นรถของเขาเรียกอะไรอะ
ค่ะ อืม
รถของโรงพยาบาลมาผมก็งงผมก็เหลือบมองไปข้างทางผมช็อกเลยปรากฏเป็นซูซูกิคาริเบียนของเพื่อน
ค่ะ อุ๊ย
นอนตะแคงหน้าพังยับ ชนกับต้นมะขาม
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าคนที่ขับคือสามีเขาเจ้าหนุ่ย กระแทกอย่างแรงกระดูก
อืม
กระดูกซี่โครงอ่ะตำเข้าไปในปอดตั้งสี่ซี่
โอ้โฮ
ลองคิดดูสิ
อื้อฮือ
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนั่นแหละแถวแถวอำเภอแถวนั้นแหละโรงพยาบาลนั้น
ค่ะ
แต่ปรากฏคนที่ชื่อรัฐเนี่ยหัวแตกนิดเดียว ยืนถือของก็อุ้มหมาไอ้ตัวที่มานั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยผมก็เลยต้องเอาขึ้นรถผมมาแล้วก็มาส่งให้ที่บ้านเขาเขาร้องไห้มาตลอดทางแต่ตอนนั้นนะเขากะมาบอกมาบอกมาบอกเขาเรียกอะไรอ่ะมาบอกพ่อของสามีอ่ะจะมารับพ่อสามีไปด้วย
อืม ค่ะ
แต่ตอนนั้นอาการหนักแล้วยังไม่รู้เขามาโทรบอกผมวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งว่าสามีเขาที่ชื่อหนุ่ยอ่ะเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
ผมยังผมยังได้ไปงานศพอะไรเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าตั้งแต่เข้าไปอ่ะเขาพูดไม่ดีกับสถานที่แล้วโอ้โหแต่งสวนนี้ไม่เห็นจะสวยเลยอะไรเงี้ยนะก็
อืม อืมๆ
กระถางโบราณก็มาละเกะละกะ ผมก็ว่าอย่างนี้บอกว่าอย่าไปเที่ยวไปพูดเพราะจะเขาแบบดูท่าทางแบบ คือแบบ เออยังไงไม่รู้ไงคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงที่ไม่พูดอย่างเงี้ยนะขายให้ผมไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปจัดสวน
อืม
จะทำให้ขัดให้ดูดีอย่างนี้อีกอะไรเงี้ยคือซึ่งรู้มาจากคุณอนันต์บอกว่ารู้ไหมกระถางนั่นน่ะมันเป็นกระถางกระถางต้นไม้ตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
อ๋อ
เพราะว่าอย่างนี้คือของในบ้านเขาเป็นของเก่าหมด
ค่ะ อืม
ก็ปรากฏปรากฏว่าน่ะเขาเขาเสียชีวิต แล้วก็คือประวัติเปิงมางอันเนี้ยก็คือยังอยู่นะทุกวันนี้ก็ยังอยู่อยู่ที่อยู่ที่เขาใหญ่อยู่ที่รีสอร์ทเขา
ค่ะ
ซึ่งให้ใครใครก็ไม่เอาทายาทของผู้ชายนี้เขาก็ไม่เอาเขากลัว
อืม
คือมันทำมาจากสิ่งนี้ที่บอกแล้วทีนี้เอ่อพูดง่ายๆเสด็จปู่เขาเขาทางทางทางคุณพ่อเขาเนี่ยเขาไม่กลัวเรื่องนี้เพราะว่าปรากฏว่าแกชอบเล่นของพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งสมัยสมัยท่านพ่อเขาว่าที่มีพี่น้องกันน่ะเวลามีประหารชีวิตอะไรต่ออะไรของนักโทษสมัยก่อนตัดคอพาลูกไปดูคุณออม
อืม
ชอบเอาเด็กไปดูแล้วเด็กมันก็กลัว ลูกๆเขาก็กลัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็แกก็ยังเล่าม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 าช็อตหนึ่งเลยว่า สมัยบุญเพ็งหีบเหล็กถูกตัดคอที่วัดภาษีอะเอกมัยตรงตรงที่ทะลุกับ เขาเรียกอะไรอะถนนเพชรบุรีตัดใหม่อะ
ค่ะ
รู้จักวัดภาษีไหมทุกวันนี้ก็ยังอยู่นั่นน่ะคือที่ตัดคอบุญเพ็งหีบเหล็กนะ
อื ม
แกก็เอา แกยังพูดเลยแกบอกเอาป้าไปดูคนชาวบ้านที่ปีนบนต้นไม้ดูอ่ะพอตัดคอเลือดพุ่งตกลงมาจากต้นไม้หมดเลย
ค่ะ
แล้วแกก็บังคับบอกอย่าหลบหน้าหนีนะดูให้ดูให้เลยว่าเนี่ยมันเป็นไม่ต้องกลัวผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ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 ปู่เขาจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ผมบอกว่าชอบซื้อของอย่างนี้มา ของอย่างเงี้ยของเล่นเล่นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเพื่อนผมก็เสียชีวิตผมก็คิดว่าเอ๊ะมันจะใช่อาถรรพ์อย่างที่บอกไหมแต่คุณชายเขาได้เล่าก่อนที่ผมจะมาเจอข้างล่างแล้วว่า
ค่ะ อืม
มันทำให้ผมเชื่อไงว่าของเขาว่าอาถรรพ์จริงแล้วไม่ควรไปสัมผัสถ้าสัมผัสเมื่อไหร่ถ้าได้ยินเสียงเพลงนี้เมื่อไหร่นะคือจะต้องมีคนเสียชีวิต
ค่ะ
แสดงว่ามีคนไปสัมผัสกองเพลงนี้มันจะถึงดังขึ้นมา
อืม
มันดังขึ้นอัตโนมัติเลยนะดังตึ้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 งเหมือนเล่นให้เลย
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำหน้าตาไม่รู้ไม่ชี้เดินออกมาบอกว่าเขาไม่ได้ตีเขาก็ปฏิเสธ
อืม
แต่คุณอนันต์เนี่ยเขาทำหน้าขมวดคิ้วแล้ว
ค่ะ
เหมือนกับเขารู้ว่า มีใครไปสัมผัสแล้วคนที่อยู่ในห้องคนนั้นคนเดียวคือหนุ่ย เพราะว่าเราสามคนกับ เอ่อภรรยาเขาแล้วก็เอ่อคุณอนันต์เราออกมาอยู่ข้างหน้าบ้านเนี่ยเนอะใช่ไหม
ค่ะ
นั่นน่ะใช่มันก็นั่นน่ะทำทำทำให้ เขาเรียกยังไงดี ทำให้เรารู้ว่ามันอาจจะอาถรรพ์น่าจะเป็นจริง
อืม
เอ่อเรื่องนี้ผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็จำชื่อแม่นเลยว่า ชื่อเพลงอันนั้นที่ได้ยินนั่นคือกาจับปากโลงแล้วผมก็ไม่ได้ยินอีกไม่ไม่รู้ใครบรรเลงได้ไม่ได้ยังไงรู้แต่ว่าคือเป็นเพลงอาถรรพ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเพลงนี้ดังจะเปิงมานี้ คนที่ไปตีต้องตาย เรื่องก็จะประประมาณอย่างเงี้ย
อื
งอม
ม มันเหมือนของต้องห้ามอะนะคะ
ใช่
ไป ไปจับ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่า อย่าง อย่างที่คุณพ่อเล่าอะ เขาเขียนตัวหนังสือไว้ใหญ่มากนะว่า ห้ามจับ
นั่นแหละเขาเขาเขาจะเป็นอย่างเงี้ยต้อง
อืม
แกแกมีอยู่ทีหนึ่งอันนี้ผมเล่าคนละเรื่องนะมีอยู่ทีหนึ่งไปซ่อมสถานที่ที่หนึ่งอ่ะแถววัดโพก็ทำอย่างนี้แหละเขาบอกห้ามไปนั่งห้ามไปจับขึ้นไปนอนเลยกลางวันทานข้าวเสร็จขึ้นไปนอนไปซ่อม
ค่ะ ค่ะ อืม
รู้ไหมทำไม
ยังไงคะ?
ปวดท้องไปเป็นปี
เหรอ?
เราไม่หายใช่ต้องไปหาวัดเออรู้สึกเจ้าวาดวัดโพทำให้กว่าจะหายอ่ะ เขาบอกเหมือนโดนบิดไส้เลยโอ้โอ้ยเราก็บอกเป็นโรคกระเพาะแบบไม่เขาทำอย่างนี้อยู่ตลอด
อืม
แล้วมันเราเรามาสืบเอ้ยเราไม่ได้สืบเราสอบถามจากตอนหลังเขาบอกว่าโอ้ยที่เนี่ยมันเป็นของสูงมันเป็นที่นั่งของของเจ้านายพระองค์หนึ่งแบบ
ค่ะ อืม
สมัยโบราณแล้วสองร้อยกว่าปีคุณไม่ควรไปยุ่งอะไรเงี้ยเขาขึ้นไปนอนแล้วไขว่ห้างกระดิกเท้าอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทานข้าวเสร็จอิ่มไงแล้วก็สูบบุหรี่รอพักแบบว่าบ่ายโมงจะเข้าไปซ่อมต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ตอนนั้นทีหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนั้นยังอันนี้ยังไม่ได้เล่าให้ให้ใครฟังก็จะเป็นคนห่ำๆอย่างเงี้ยแหละเขาจบจากมหาวิทยาลัยแถวภาคเหนือด้านด้านเนี้ยด้านด้าน
ค่ะ อืม
ด้านตกแต่งสวนโดยเฉพาะเลยต้นไม้อะไรเขาจะเก่งฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่นแหละเขาก็เสียชีวิตไปเลยแล้ว เพื่อนผมคนที่เป็นผู้หญิงคนนี้พอแฟนคนนี้เสียชีวิตเขาก็เลยขายบ้านที่ซอยเจ็ดสิบเจ็ดซอยอ่อนนุชเนี่ยกลับไปอยู่กับเตี่ยเขากับแม่เขาที่ประจวบเป็นไร่สับปะรดเออก็มีที่เยอะแต่ว่าเขาทำสวนทำไร่สับปะรดเขาก็ไม่ไม่กลับมากรุงเทพอีกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าก็นั่นแหละก็ก็แฟนคนนี้ชีวิตไปเลยแล้วก็รู้สึกกระดูกซี่โครงหักแล้วไปตำปอด
โอ้โฮ
ก็คืออันเนี้ยก็
อืม
สรุปได้ว่าคุณชายก็พูดว่าคุณต้องไปตีมัน
ค่ะ
ไม่งั้นเสียงมันไม่ดังมาอย่างนี้แล้วเพลงเนี้ยมันไม่ได้มีคนปัจจุบันเล่นได้แล้วมันเป็นเพลงก็อย่างที่บอกผมจำชื่อแม่นว่ากาจับปากโลงโลงศพนะคำคำนั้นนะ
อืม อ๋อ มาจากโลงศพ
ใช่ ใช่ก็โลงลอลิงไงฮะรอวิราชก็คือใช่กาจับปากโลงอีกาจับปากโลง
ค่ะ อืม
ก็เป็นชื่อที่แบบผมไม่เคยได้ยินไงผมนึกจำแม่นแล้วคุณชายเขาก็เล่าบอกว่าถ้าไม่มีคนตีเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปโทษเขานะผมบอกเขาว่าต้องเป็นคนตีเพราะผมอยู่ข้างบนผมได้ยินเสียงผมถึงเดินลงมาเลยว่าใครตี
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็เดินออกไปเลยพอดี
อืม
นึกออกใช่ไหมออกมาข้างนอก
ค่ะ
ใช่แล้วคุณอนันต์ก็ถามแบบเมื่อกี้พี่ไปเปิดผ้าตีมันหรือเปล่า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 ไม่ได้ดูเฉยๆอย่างเงี้ย เขาก็พูดแต่ลงมาก็ได้เรื่องเลยรถชนกับต้นมะขามมันอัดก๊อปปี้
อืม โอ้โฮ
ปรากฏแหกโค้งนั่นน่ะเขาก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ก็เพื่อนผมก็เลยใช่ ครับ
อืม เขาถึงบอกว่าเวลาไปไหนสถานที่ที่เราไม่เคยไป อย่าลืมเคารพสถานที่ด้วย
ครับ
อืม แล้วก็อันไหนที่เขาเขียนห้าม ก็คืออย่าเลยนะ ไม่ได้เลยนะคะทุกอย่างมีเจ้าของหมด
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นของเก่า โอ้โฮ ไม่รู้สืบทอดมาเท่าไรแล้ว อย่างในเคสเนี้ยที่ ที่ ที่คุณพ่อเล่าให้ฟังอะ เปิงมางทำจากหนัง ผิวหนังของภรรยาของ
ของภรรยาเจ้า
โอ้โฮ
คลอดลูกเสียชีวิตด้วยนะแต่เฮียนว่าแถวปทุมสมัยก่อนใช่แล้วเขาก็เขาบอกอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับภรรยาเขาไม่อยากจะให้ไปไกล
อืม ค่ะ
คือถ้าจะเผาร่างก็คือขอหนังแล้วเอาไว้เนี้ยสิ่งที่เขาบ้านเขาทำพวกดนตรีไงเขาก็เลยเอาเก็บไว้เขาบอกเขาจะได้ใกล้ชิดกับภรรยาเขาคนนี้เพราะเขารักมาก
อืม โอ้โฮ
ทีนี้แบบคุณชายก็เล่าให้ฟังบอกว่าเสียชีวิตไม่ได้เสียธรรมดานะ
ค่ะ
คลอดลูกไม่ได้ด้วยสมัยก่อน
อืม
นะมันก็จะ
เหมือน ตายทั้งกลม
เรื่องมันก็จะเป็นไปอย่างนี้ใช่แล้วก็เอาหนังมาทำเปิงมา
มี ค่ะ คุณพัสภูมิค่ะคุณพ่อบอกว่า
ครับ
เคยฟังมาเขาบอกหมอผีเขมรจะใช้เปิงมางเอาไว้เก็บปอบ ข้างในหนังกลองอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
เนาะ โอ้โฮ มันก็มีเรื่องราวของเครื่องดนตรีอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งทำจาก โอ้โฮ ทำจากศพอะ ขออนุญาตใช้คำนี้เลย แล้วก็ต้องเป็นของรักของหวงของเขานั่นแหละ เขาถึงไม่ให้ใครจับเลย
ใช่
นะคะ โอ้โฮ
ก็ยังมียังมีเรื่องของเก่าที่คุณพ่อซื้อไว้ก็ยังมีจะเอาไว้เล่าวันหลังเป็นเป็นปิ่นเสียบผมแล้วก็มาขายร้านขายของเก่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเจ้าของอะซื้อไปเพื่อจะแต่งแต่งตัวให้ลูกสาวในวันในวันแต่งงาน
ค่ะ
ปรากฏเออแม่เขาอะแม่เจ้าสาวก็ตกบ่อเป็นโรงงานทำปลากระป๋องฮะตกบ่อสุกเหมือนปลากระป๋องเลย
อืม โอ้ย
อันนี้ก็อาถรรพ์ใช่แล้วแล้วมาอยู่กับคุณพ่อผมก็ก็จะเช่าอ่ะเมื่อก่อนคุณพ่อผมเป็นนายทหารใช่ไหม
ค่ะ
จะเช่าคนที่ขับรถก็เจอก็บอกว่ามาแต่หัวแล้วก็ใส่เครื่องเครื่องทรงเต็มผลสุดท้ายโอ้โหสี่เจ้าอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นร้านขายขายรองเท้าว่ารองเท้าเครื่องประดับผู้หญิงกระเป๋าผู้หญิงสมัยก่อนดังมากเลยเอ่ยชื่อไม่ได้เนาะอะไรเงี้ยก็ไฟไหม้แม่เสียชีวิตในกองเพลิงเขาขายกันมาเป็นทอดๆแล้วเพราะเพราะคุณพ่อผมก็ได้ไปซื้อผลสุดท้ายต้องไปต้องไปให้พิพิธภัณฑ์ที่จังหวัดที่เขาเขาเขาเจอมาจังหวัดภาคกลางนี่แหละต้องเอาไปให้ที่นั่นคุณแม่ให้เอาไปให้บอกโอ้ยอย่าเอาไว้เลยอย่าไปขายต่อเขาเลยกลัวเขาก็เลยไปสงบอยู่ที่นั่นใช่แล้วสืบไปสืบมาเขาบอกว่าโอ้เป็นเจ้านายสมัยโบราณถูกตัดคอเสียบประจานเขาหวงของเขา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
หมอที่หมอที่อยุธยาดูให้
อืม
บอกเขาหวงของเขาใครที่บุญบารมีไม่ถึงเอาไปเขาตามเอาหมดอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไว้เล่าให้ฟัง
อืม ได้เลยค่ะ
ครับ
ยินดีมาก ๆ เลย ชอบเวลาคุณพ่อมีเรื่องเก่า ๆ เรื่องของโบราณต่าง ๆ เล่าให้ฟังเนี่ยชอบมากเลย
ครับ
วันนี้ เอฟ ซี คุณพ่อเยอะมากเลย
เดี๋ยวเอาไว้อาทิตย์หน้า
ไม่ว่าจะเป็นคุณวัชรพลบอกว่า เอฟ ซี ปีเหลงนราธิวาส แล้วก็บอกว่าชอบฟังเรื่องราวจากคุณพ่อมาก
โอ้
ๆ เลย นี่ แล้วก็บอกว่า เอฟ ซี พี่แทนค่ะ โอ้โฮ หลายท่านมาก
ครับ
ๆ แล้วก็พี่
ชื่อนี้เป็นชื่อเป็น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 นามปากกาอีกช่องหนึ่งเคยเคยเล่าที่อื่นมาบ้างครับ
ค่ะ แฟนคลับเพียบเลย แล้วก็พี่หนุ่งหนิงบอกว่า รู้จักค่ะคุณพ่อบ้านหนูอยู่ทองหล่อ แล้วก็บอกว่ามันเป็นป่าช้าเก่า
อืมครับ
สถานที่ที่ ที่เมื่อกี้คุณพ่อเล่าเรื่อง เอ่อ บุญเพ็งหีบเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนาะ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตามสัญญา คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาเล่าให้ฟังอีก ยังมีเรื่องของเก่าเรื่องอาถรรพ์ต่างๆ
ได้
มาฝากพวกเราแน่นอน
เดี๋ยวเป็นอาทิตย์อาทิตย์หน้าก็แล้วกันนะ
ยินดีที่สุดเลยค่ะคุณพ่อขาขอบคุณด้วยนะคะคุณพ่อ
ครับ
ให้คุณพ่อแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ครับ ครับ
ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เช่นกันครับครับ
คืนสุดท้ายก่อน ที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน